สบายดีพี่น้องบสกุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนนางแดงพี่น้องเอ้ย เปิดมาทางหน้าอีก ตอนนี้เฮือนนางแดงกำลังสิ เตรียมโตพี่น้องเอ้ยสิพานางไปหาหมอไปฉีดดงฉีดยาอะไรเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูก <coughs> แต่ พื้นภัยมายังไม่ได้รับ วัคซีนเลย เลยพาไปฉีดเพราะว่านางก็ เสียเสียเลือดหลายนั่นแหละแบบคนได้ลูกมันก็ต้องเสียเลือดหลายเป็นธรรมดาแหละแบบ เราต้องได้ซักยาบำดอกบำรุงมันถึงสิมีเหือมีแห้ง ถึงสิบ่ได้เมื่อยไม่เพลีย น้ำมันก็สิ มีสีมีสันขึ้นมาเนาะ <coughs> แล้วกันละบ่คือมีสมอยอยู่ มีผู้ใหญ่ใจดีแหละเพิ่นฝากเงินมาให้ พาไปหาหมอไปฉีดยาทั้งแม่ทั้งลูกแล้วเนาะ แล้วหรอบ่ ฮะ แล้วแล้ว แล้วแล้วก็อันนั้นแล้วแล้วเจ้านะ
แล้วก็มียา
ไผสิอุ้มลูกพ่อหรือลูกเฮ้ยพ่อหรือลูกว่าซั่น
พอเลยไหม
พ่อหรือแม่
ไม่
พ่อกลับไปกลับมาพ่อหรือลูกว่าซั่น
อืมจ้ะ อืม
ใช่ คือบ่ใส่หมวกให้ลูก ใส่หมวกนะใส่หมวกให้แน่
ใช่รู้นะ อ่ะ
หมวกนะ นะหมวกนี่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 หมวกเด็กน้อยนี่
งอกได้หน่อย เออ
ที่ซื้อมาให้เด้ไปทางใด บ่แม่นอันนี้บ่
เวน
อีหยังจอกๆกันนี่นะ
อะไรนี่ดิ
โอ้
อ่ะคือจะลืมมันบานไหวไป
อ่ะสบายดีก่อน สบายดีบ่แตง
สบายดี
นางแดง
อะไร
ใส่ให้โลดถุงมือมันจังบ่ยุ่มหนามันเด้ เด็กน้อยนะ
เอาเลย
อ๋อ
มันเรือมันสะอาด
ถุง คือว่าข่อยซื้อมาให้หลายอันอยู่นะ จะไปไว้ทางใดเบิดบาดนี้
ตาม
ถุงยางนะนะบ่เห็นบ่
ตามทุกอย่าง
ยังบ่ใส่ลูกจักเถื่อบ่
ซ้ายซ้าย ไม่
ขมอมมันยังบ่ห่มเด้เดี๋ยวเราไป
นี่นี่ นี่นี่
เห็นบ่
ไม่มาลืมเลยลืมอยู่
ลืมอยู่ไส
คุณ ไปซื้อ เครื่องอยู่บ้านน่ะ
มันมีสองอันนะถุง หมวกนะมันเป็นชุดของมันเนี่ยทั้งถุงมือถุงตีนถุงมือ
นี่เลยเบิ่งตัวนี้ดู กูจะมาไว้ได้ลืม สาธุ
ขมอมยังมาห่มเด้เด็กน้อยจากลุมตากเนี่ยอันนี้หมวกเลยอันนั้นนะ นี่นางแดงหมวกเลยอันนี้นะ
เออ
จะปฏิจับทิพออกอีกเลย
อ้าวพอดีแล้วเขาใช้ได้หมดเอาเลย
ใส่ ใส่เด็กเล็กน้อยได้เกิดได้ใส่
อืมอะไรนะดิ
แสดงว่ายังไม่ได้ใส่เลยผมซื้อมานี่เนาะต้น นะ
หมวกตัวนั้นหมวก
อย่าบอกได้ว่าแพงไว้อีกนะ อย่าไปแพงได้จะหน่อยใส่บ่ได้ได้ของเด็กหน่อย มันใหญ่ไว้คือหยัง
อันนี้มันเป็นง่ายเขาใช้นี่อู้
อ่าโอ้ย
บ่จักนะ
แล้วเลยจ้ะ
เขาเอาไปใช้ทางอันนี้
เพิ่นว่ามันแข็งบ่
เออว่ามันง่ายเออง่าย
อืมมันใหญ่ ผมบอกจัก อันนี้นะหมวกเล็กน้อยแรกเกิด
เราบ่จักบ่เคยเราบ่เคยได้
โอ้บ่เคยมี
บ่เคยมี
ก็เลยบ่ฮู้
อืมคือว่าเด็กน้อยนี่ใช้ได้บ่บ่ได้เกะเบิ่งคัก้
โอ ย
ปกติของมัน
ตัวหนึ่งเด้สะ
จะคือใช้นี่ตาม
ใช้ได้คือกันเด้อนี่ เด็กแรกเกิดอันนี้นะ อ่า จะต้องใส่วอร์มให้แหละขมอมยังบ่หุ่ม บ่ต้องเอาลงอันนั้นพับมันนั่นแล้วถึกแล้วเออ ใส่ให้น้ำถุงมือมันจะบกขูดหนาเจ้าของ
ว่าแข็งๆหน่อยนึงนี่ยังดูดู ให้มันยันๆหน่อยนึง มันแข็งหัว
บ่เป็นหยังดอกมันอันนั้น
ตัวใหม่ดิ
ผ้ามันยืดอยู่เด้ บ่เป็นหยังดอก ตรงมือนะใส่ให้โลดมันจังบ่เกามือมันเกาหนามันจังหน่อยหนามันบาด
มันอ่อนๆไปเร็ว
เล็กน้อยเด้มันมันนั่นมันบ่จักถีบแต่มันขูดอย่างเดียวมันบ่จักเจ็บเด้
แม่นอยู่อันนี้ยังบ่ทันใหญ่คักนั่นเบิ่ง
อือ
ใหญ่คักในมือน่ะมันสิ คันหมด
เออนี่
คือเอ้ยน่ะ
เราต้องใส่ถุงมือไว้ตลอด
แม่น
มันใหญ่จังหน่อยจังยา
อืม
อันทำนี่นั่น
ตอนใหญ่พอดีกระตุ้นนี่เบิ่ง
อืม ขูดหนาเจ้าของ
มือมันน่ะ เออ
เป็นอะไรอุ้มลูก อุ้มลูกผูกแมว
อ๋อยังเต็มตัวอยู่
ยังเตรียมโต
อันหมวกซื้อเคยซื้อมาเมื่อเพิ่นเพิ่นว่ามันใหญ่เพิ่นบ่จัก บ่เคยมีบ่ซั่นก็เลยบ่ฮู้
มันเป็นอะไรมันแบบว่าบ่เคยใช้ยังใช้บ่เป็น
เพิ่นบ่จักเพิ่นว่ามันใหญ่ บ่เคยใช้จักเทื่อ
อืม
เฮ้ย
เอ้าดีหน่อยๆนี่โอ้ย
อืม
มันก็ยังบ่นั่นแหล้วมันยังเด็กน้อยมันยังแข็งขามันยังบ่เต็ม
ใส่ไป นี่ใส่ตั้งทำ เยี่ยนี่คือมันกินใหญ่
มันแข็ง
ใครใส่บ่เป็นนะ
นี่โอ้โห
สบายดีบ่าวแตง
สบายดี
ไป
สบายดี
บ่าวแตงนี่ย่านฮอดกล้องเลยพี่น้องสิปบฮอดกล้องเพราะอยากโดดเฮือนบ่ได้เดียวนี้นะ
คัน
บ่
คนยังบ่เคย อยากอายเลยเนาะบ่
อืม
แม่แม่
บ่ต้องอายเด้อบ่ต้องอายเด้อ
อยากอาย แบบสบายสบายนะ
อืม
บ่ต้องอันคิดนั่นดอก
ไป
ไป
มาลาสิลงไปไว้รถก่อนไปอวยรถก่อน
อืม บ่มีจ่องเนาะ เอาอันผ้าอ้อมปกหัวลูกเอาเนาะปกหนา ผ้าแพร่นะก็ได้ผ้าแพร่ผ้าคุณ
กาแฟมันเนาะ
หมาตัวเหนือมาแต่ใช้อีกอันนี้ก็บัดอ้วน
ผ้าคุณหนูนะ
อืม
แท้ โอ้ยหมาซอมบี้วะนี่
ชมดีชมเนียงกับจักดอก จะเออเอาสีหนังเลย
นี่จะพ่อสวมขายาว
มีอยู่
ที่ใส่แบบนี้พ่อ
เออ
โอ้ยไปสิว่าเออ
ใหญ่โพด
เนี่ย
เบาโดย
เนี่ยแล้วแต่ถนัด
โดย
เบาโดยเด้อ
ถนัด
ใส่แบบนี้ก็ได้ว่าเป็นหยังดอก
เอาแบบสบายสบาย
เขาบ่ได้ไปใส่ดอกเขาไป บ่แม่นสิไป อ่าเอาหาสังคมเนาะบ่แม่นสิไปเวียกสังคม ไป ลงฉีดยาซื่อๆใส่ได้ก็ใส่ไปเลย
อืม
ลูกบ่ได้มาที่ตอนเที่ยง
บ่เราเขาเห็น
โอ้ถ้ายามมาก็เจอพ่อเจอแม่เด้
ถือเด้อผ้าอ้อมเด้อ ผ้าอ้อมผ้าอ้อมถือไปเปลี่ยนเด้อ
ลืมผ้าอ้อมแล้วเด้อ
อย่ามันขี่มันเหี่ยวหันดอก
แม่นลืมเพื่อโรย นี่เด้อ
ไปสุดเดียวแบบห่วยมันขี่ทั้งทางในเด็กหน่อยมันนั่นกันนะ
สุปีอะไร
มันเหี่ยวมันหยัง
เด้อสุปีเนี่ย นี่อะไรอะไรพี่น้อง นามา
ผมมีอันกระเตาะใส่ผ้าอ้อมพี่น้องแล้วไปหันไปนี่ เพราะว่าเขาก็ ซื้อเมื่อนี่ก็ไม่คิดบ่ออกดอกซื้อเอาแต่แบบของจำเป็นหั่นแหละ ผ้าองผ้าอ้อม ขี้หมอนงเอาน้ำโป้งแป้ง นี่แหละเฮือนซามนี่พี่น้องชีประมาณนี่แหละ มันยังกินน้ำมันหักไม้อยู่ได้ยังกินต้มน้ำยังกินต้มน้ำหอนอยู่ พอยังบ่เศร้า บ่เงือกบ่ว่ากันใดนะ ฮะ กายไปเลย มียันไก่ขึ้นบ่ อืม ไปย่าง ย่างมันก็ยังมาหันไปได้หันก็ออกแต่ไพ่ ใช่ปึงปังแล้วก็บ่ได้ต้องไปฉีดยงฉีดยาพุ่นแหละ ปดอันนั้นมาทางหน้าเนี่ยไก่นะ เพิ่นไปบอกใครเพื่อนอยู่นี่สิบอกเพื่อนงาน โอ้ย เกือบไปแล้ว ปิดเขาเลย ได้ได้ เมารถอยู่บ่
บ่
ได้เมาเนาะ
โดย
ดีแล้วที่บ่เมานะ
เมาเมา
บาดนี้เอาเอื้อยได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยน เมื่อก่อนเอานางร้อยไปนางร้อยได้ได้ลูกใหม่เนาะ บ่ได้ฉีดยงฉีดยาพานางร้อยไปฉีดยา บาดนี้มาพานางแดงไปฉีดยา นางร้อยก็ขึ้นรถ พาไปที่แรกนี่ก็ห่วย เนาะ
บ่ได้แข็งแรงแบบนี้
บ่ได้แข็งแรงแบบนี้ ย่างก็สิบ่ไหว ตอนไปฉีดยา
ทางมันก็บ่ดีเนี่ยเด้อมันก็สิยุ่ง
นี่เบิ่งหนทาง เป็นห้อง เป็นคลอง ที่แหละทางเข้าบ้านในทางเข้าบ้านเพิ่นดอก ทางเข้าบ้านนางแดง
มันดังหยังวะแจ้ง
จักเด้ มึกถ่อบ่
ดัง มีแนวดัง สาเหตุ
มันยาห้องแล้วบ่นั่น ผู้ใหญ่เจ้าเจ้าเคยไปฉีดยาอยู่บ่นางแดง เคยซักวัคซีนอยู่บ่
บ่
ลูกสาวเจ้าผู้ใหญ่หันใด
บ่ได้ซัก
เออบ่ได้ซักเนาะ
โดย
บ่ได้ซัก
บ่เคยเพาะยานะ ง่ายๆซะ
อ่า
เนาะ ตั้งแต่ได้ลูกมาเนี่ยบ่เคยเพาะยา
มีแต่ลูกเลยสิได้พอไปซักยา
เคยขี่รถใหญ่บ่นางแดง
เคย
บ่เคย เป็นได คือกับขี่รถไถอยู่บ่
บ่คือ
บ่คือบ่บ่าวแต่ง
เลย ย่างก็บ่ได้
ลูกยางเอาได้
โอ้ย
เป็นอะไร มันเต้นโพดบ่
เลยว่าตีนเจ็บเอวเจ็บหมดตีน
เขาว่าโอ้รถไถนี่
อุ้ย เรากำลังสิถ่ายเบิ่งอันคมนี่พี่น้องเอ้ย อันโพดมันโพ มื้อน่ะเจ้าไปใส่บ่าวแตง
ไม่ใช่
สิมื้อข่อยมาน่ะนะบ่เห็นเจ้าน่ะ
เมื่อก็มาไปหาปลามา
ไปหาปลา
อืม
ว่าไปสากไฟ
ไปสากไฟน่ะ
เช้าไปเลยไปหาปลาตามห้วยตามหนองแหละได้
เอ อ
โอ้ไปหากินเลย
โดย
อืม
ว่าอยู่ไปสากไฟแล้วว่าไปถามหม้อไฟเลยบ่วะหรือแนวใด
เออ
บ่เห็นมาจากเถื่อเนาะทีแรกว่าสิถาเจ้าบ่เห็นมาจากเถื่อก็เลยมึง
มื้อนั้นนั้นได้ปลาหลายอยู่นะคือว่าสิจงไว้แล้วโดย
เออ แม่ใช่บ่ โอ
ป้ลาหยังอะน่ะ
ว่า ปลาข้อปลาดุก
อืม
ปลาเข่ง หลายเติบอยู่
ไปเฮ็ดแนวใดเอาคือได้หลายแท้
เอาอยู่ตามหนองนั่นแหละหา สอนเอาหา ลายเอาใส่
โอ
เฮน่ะ
้
ใส่แหเอา
โดย น้ำตื้นๆเด้อ
อืม มา
ถ้าน้ำลึกนี่บ่ได้ดอกคือ
หากิน
อยู่ซีนี่
แสดงว่าปลาลายอยู่เนาะไปหากัน
ได้หลายเอื้อแต่ว่าน้ำมันลึก ห้วยก็ น้อยๆ
ห้วยที่เฮามานี่บ่
โดย
โอ้ห้วยที่กวมไปบ้านนะบ่
โดยโดย
ตายแล้วของคน
อิหยัง
กินเล็กอันนี้กินอันนางย่างแล้วไปชองเสร็จ
หนังยางมาใส่
นี่ได้เลย เขาทองไปสองอันเลย
เอ้ย
ตายเลย จักมันลงไปยามใด อยู่นี่ที่เขาเผาถ่านบ่ สำชายหอดแล้ว เอาหนีแล้วว่า
บ่
หรือว่า
ไปถามเบิ่งก่อน
เออจะไปถามเด้อ
เด้อสิถามเด้อคำว่ามันเขาซีดอยู่นี่ก็ซีดอยู่นี่มันจั่งบ่ไปไกลมันจั่งบ่เมื่อยซุมเจ้า
อืม
มาตั้งแต่หมอ บ่ได้ประจำอยู่นี่แล้วหมอจ้ะนะ เพชรนะ
มามาน่ะมาหยัง
มาแล้วมาฉีดยาพี่น้องนั่นแหละไปให้ไปส่ง้
โอ
ไปเป็นหมู่
ไปถามมึงก่อน เพราะว่าสุขศาลานี่ สุขศาลาคืออนามัยอะไรพี่น้องเอ้ย เป็นอนามัยประจำหมู่บ้าน ว่าเขาจะฉีดวัคซีนวัคซีนบ่คันบ่นั่นก็สิได้ไปโรงหมอ ไปโรงหมอผัดเพิ่นนี่บ่มีสำมะโนครัวสำมะโนครัวผัดอยู่นำพ่อนำแม่ โอ้ทางเขาทางนั้นติ คือคือบ่จงวางอันหนานี่แหล้วเนาะ มันไปจงทางข้าง จักเว้าหยังกันดอก ปีหน้านี่บ่มีให้ซักแน่นอน
บ่บางเทื่อพุ่นหัวหน้าใหญ่อยู่พุ่น
อยู่ไส
อยู่ตะเลพุ่น
ตะแลว
โดเขามาประจำหมอ
อ๋อตะแลวน่ะสิใหญ่กว่าตัวนี้บ่
บ่ได้ย้าย
บ่เออ บ่ได้ย้ายแต่ชุดว่าเป็นหัวหน้านี่
อืมหัวหน้าใหญ่อยู่หั่นเนาะ
โด
เคยไปอยู่บ่
ตะเลวนั่นไปอยู่
แต่ว่า
อันบ้านนั้นเด้ซะ
อันนี้บ้าน
อีหยังก็ไอ้อีหยังวะ
กล้วย
บ้านปะกล้วย
บ่บ่ เฮ้ยบ้านหยังวะบ่เออคำไปไหน
ลุงซน
สุขศาลาใหญ่กว่า
ตัวนี้
ตะแล้วได้
เด้อเด้อ
เคยไปอยู่บ่
เคยไปอยู่
เป็นอะไรตัวน่ะ
เออพอแก้ไขอยู่
อืมโอเคใครอยู่
อืม
เป็นอะไรได้บ่
บ่ได้บ่มียา
เป็นหยัง บ่มียาเลย
เพราะว่า หมอว่า ไฟไหม้สุขศาลาแหละ ยาที่เอามาฉีดน่ะมันก็ไหม้ไปนำว่าซั่นก็เลยทิ่ม
ไผใหม่เฮาบ่ได้นะ
จากเติงอะไรนะ ยาเด็กน้อยน่ะบ่มีแต่ว่ายา
ว่า
ฉีดบำรุงแม่น่ะมีอยู่เขาว่า
อืมเฮาผ่านจากฉีดเด็กน้อยนะวัคซีนเนาะ
แม่น มีแต่สิไปบ้านตาแลวบัดนี้
เขาบอกให้ไปตันแล้วบ่
ไปสุขศาลาตาแลว ไปตาแลวกับอ่า
คำปะแหน
คำปะแหน
สิไปคำปะแหนก็เลยตะแล้ว
ตาแลวดีกว่าคือใหญ่ดีแน่ตาแลว
เออเพิ่น บ่แจ้งเพิ่นว่าเพิ่นพันหมอใหญ่อยู่หั่น
อยู่ไส
ตะแล้ว
เออ ไปตาแลวไปตาแลวหั่นน่ะ
หัวหน้าใหญ่นะอยู่หั่น
ข้อยก็ลืมไปเลยเริ่มคิดออกเลยว่าอยู่ตาแลวก็มี แบบ สุขศาลาเขาบักใหญ่นะ
อืม
บ่อยากให้บ่อยากพาไปไกลแน่นะย้านเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เมารถเมาลางคนหาก็ออกแต่ไผ
อ่าย้านเพิ่นเมื่อย
ยังบ่แข็งแรง
เฮาสิไปไกลไปใกล้มันก็ยาตัวเดียวกันหั้นนะ
แม่นอันเดียวกัน
อ่ามันอันเดียวกันเด้อบ่าวแตงนางแดงเด้อ
โด
ถ้าไปฉีดน่ะคันว่าเพิ่นมีอยู่นี่ก็สิพาซุมเจ้าฉีดอยู่นี่
เพราะว่าบ่บ่ได้อั่นคือแบบยารักษาไข้เนาะ
แม่นยาตัวเดียวกัน
ตัวดีตัวบ่ดีบ่อันนี้มันตัวเดียวกันเบิด วัคซีนเด็กน้อยคือกัน อันเดียวกันเบิด บ่ได้แตกต่างกันฉีดในโรงหมอกับสุขศาลา
คือว่าเจ้าก็สิฉีดไปนี่ก็ให้เลาฉีดให้เลยติ
ไผ
เจ้า
บ่ได้
อ้าว
ยัน
หยังบัดนี้ซื้อรถมาจูงบัดนี้อ้าวจูงบัดจูงรถขึ้นโนน
อืมบ่ต้อง ผู้เข็นผู้นั่น
รถ
รถใหญ่
อืม จูงรถขึ้นโนนมารถเข่าอ่อนลง โยกๆแล้วพี่น้องเอ้ย
สุขศาลา โอ้คำแม่นเพิ่นแข็งแฮงนี่สิพาไปเล่นนั่งลอยอยู่จักนั่นน่ะ อันนี้หักบ่แข็งแฮง
อืม
แต่ว่าไปซักยาซักยาแล้วก็แวะไปเลยมันไปเล่นน้ำนางลอย
อืม
ไปเบิ่งเฮือนใหม่
แม่น
อยากไปอยู่บ่นางแดง
โดย
อยากไปบ่
โดย
อยากไปเบิ่งอยู่เนาะ
ไปเบิ่งเฮือน
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไรการเป็นอยู่ของน้อง แต่บ่เต้งนี่เคยไปแล้วเป็นบ่
ไปแล้วมื้อนั้น
อ๋อ
ไปเอาเบอร์อ้าย
บ่
เด้อ
ไปเอาเบอร์อ้ายอยู่พุ่น
โดย
เอาไปเฮ็ดแนวใดเบอร์น่ะ
ไปเอาเบอร์บ่าวลาว
ตอนออกลูกนั่นเด้
เอาไปเฮ็ดแนวใดคือบ่เห็นโทรเอาไปคือบ่เห็นโทรซะ
เป็นอะไร
เอา ไปเอาเบอร์แล้วกลับมาที่เอาเบอร์นั้นออกแล้ว
มิดจะหมอยเนาะ ลูกออกแล้ว
โอ
เอาแล้ว
้
ลูกออกก่อน <laughs> เลยบ่ได้โชว์ซ้ำ
<laughs> เออ
แต่เช้านั้นย่าง
เอาเบอร์
<laughs>
โอ้
เราว่าพุ่นเบอร์น่ะ
ก็ก็ว่าคือเป็นโทรมาว่าตอนเพราะว่าเมื่อนี่เขาไปหานางลอยอยู่ดิ
อืมเอาเบอร์ไปให้ได้บ่เห็นมีไผโทรมาว่ะ
นางลอยก็ถามว่าอ้าว ไอ้เอ้ยคอยโทรหาเจ้าอยู่บ่วะ หมดบ่เลยว่าเพิ่นเพิ่นเจ็บท้องบ่สิได้ลูกว่ะ
แบบเอามือเบอร์แล้วว่ายาแล้วออกแล้วที่ยังอ่ะเขาก็ยาเอาไว้อยู่ถุงเลย
อืม อืม
มีโทรศัพท์อยู่บ่
บ่มีโทรศัพท์
โอ้
สิเอาโทรศัพท์ไผซะโทร
ยืม
อืมยืมพระเจ้าเนาะ
เลย
ออกก่อนแล้ว
เพราะว่ามื้อน่ะข่อยก็มานี่แหละเอาอันของมาให้เด้ว่าสิเอาของมาให้ บ่เจอเจ้าอีกมื้อน่ะก็ดีเอาของมาให้นะ
เฮ็ดแนวใดซะเรื่องลูกนี่บ่าวแตงนางแดง ยังสิเอาอีกอยู่บ่
บ่
พอแล้วบ่
ยาแล้ว
ยาแล
เลย
โดย
ยาแล้วเฮ็ดแนวใดบาดนี่ คุ้มบ่
โดย
ผมเอา
เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่าเฮ็ดแนวใดก็
ให้ไปพาไปทำหมัน
ทำหมันว่าซั่นพี่น้อง
หรือว่าฉีด
เฮ็ดแนวใดทำหมันบาดนี้
ฉีดยา
อืม
ฉีดยาคุม ฉีดยาคุมนี่
ทำหมันฉีดยาคุม
ต้องรอ รอให้ประจำเดือนเฮามาก่อนเด้อพี่น้องเด้อทางไทยทางเอ้ยทางลาวเด้อ เฮาสิเว้าเข้าใจเลย ต้องรอประจำเดือนมาก่อนถึงไปฉีดฉีดยาคุมได้ฉีดยาคุมหรือว่าฝังเข็มนั่นล่ะ
แม่น
แม่น ต้องรอก่อนคือตอนนี้กับนางแดงนี่ก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากทำมันถ้าทำมันน่ะทำได้เลย ตอนนี้
อืม
ก็ทำมัน
ทำหมันเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ว่า มดลูกเจ้าพุ่นแหละ
เออ เออคันทำมันนี่เฮ็ดได้เลยตอนนี้
แม่นได้เลย คันว่าไอ้ฟังขอกฟังเข็มน่ะบ่ได้ต้องรอประจำเดือนมาก่อน
เฮ็ดได้เลยก็บ่ฮู้ว่านางแดงพร้อมหรือบ่
อืมเออแค่แค่คันคำว่าเฮ็ดมันนี่ คือแบบบ่สามารถมีลูกได้อีกแล้ว
พร้อมอยู่บ่นางนางอันนางแดงว่าเพราะว่านางร้อยละบาทนี่ นางแดงพร้อมอยู่บ่ เขาว่าทำมันนี่พร้อมเฮ็ดได้เลยบ่บ่าวแตงได้พร้อมให้เมียเฮ็ดได้เลยบ่
คันเฮ็ดเนี่ยบ่ได้ลูกอีกได้
เฮ็ดแล้วบ่ได้ลูกเด้อบาด
บ่มีลูก แต่มีแต่คันแบบว่ายังอยากได้ลูกอย่างนั้นยังก็เฮาก็คือแบบ
ยันว่าสุมเจ้ายังอยากได้ลูกได้เต้าอีกเด้ยังหนุ่มยังน้อย
ฝังเข็มเด้
พันเข็มเอาเลย
ฝังกงฝังเข็มแบบนี้นะ
ทางเข็ม
ฝังเข็ม ปีหนึ่งบ่หรือสามปีบ่เคยได้วะเนาะ
สามบ่
สามปีบ่
<coughs> ได้ยินสร้างเขาเว้า
อันเว้าสร้างเว้าอยู่สามปี
ว่าสามปีพังเข็ม
สามปีแล้วก็เฮาก็ไปเปลี่ยนเข็ม อันนี้เด้ คันมันนี่คือเบิดซิดเลยได้บ่มีเลย จบ
อันนี้ ปรึกษาซื่อๆเด้อเว้าสู่กันฟังซื่อๆเด้อ
แม่นแม่น
เพราะว่า บ่าวลาวบ่มีเงินได้สิไปเฮ็ดแบบนั้น <laughs> ยังบ่มีเงินบ่มีงบได้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแบบให้ เอฟ ซี เข้าใจ
แม่น้อยเข้าใจ
เพื่อว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอยากซอย
เฮาก็บ่ฮู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าใดเนาะ
แม่น แพงแพง
จักจักเฮ็ดหยังแหละ
ขนาดแพง
อ่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ว่า แพงใดจักเฮ็ดอีหยังแหละ เฮ็ดมันบ่หรือพังเข็มหรือพี่ชังนี่แหละ
ฝังเข็มบ่ ฝังเข็มเห็นมัน
แพงตัวนี้แล้วว่ะ อยู่ไทยก็แพง เป็นหมื่นผู้ เป็นหมื่นบาทผู้
ฟัง
จะเฮ็ดหยังแหละ
ประหยัดฝังเข็มนี่ ประหยัดฝังเข็ม
พังเข็มสิแพงปานนั้นบ่
เอ้า สามปี
อืม
มันต้อง สักยาอิหยังบ่ยามุงยามึนยาอิหยังมั้ง แพงจักหน่อยบ่ ในใจใจก็บ่อยากเฮ็ดดอกเนาะมันอยากเฮ็ดอยู่บ่มัน
บ่
บ่เนาะ มีแต่แบบอยากคุมมาซื่อๆเนาะ
โดย
คุมมาซื่อๆ
คุมแบบว่าคือฉีดยงฉีดยาแบบนี้นะ ฝังเข็มแบบ คุมก็ฉีดยาคุมก็สามเดือนฉีดเทื่อนึง เด้ คันฉีดยาคุม ถ้ากินยาคุมนี่ก็กินผู้เดือน กินตลอด
เออ กินยาคุมนี่ต้องซื้อยาคุม ไปไว้เป็น แผงโลดแล้ว กินหลายก็บ่ดีเพราะว่า กินหลายบัดมีลูกยากเพราะว่าอีกอ้าว
บ่ฮู้
เพราะว่ามันบ่เกี่ยวดอกเขาว่าเนาะ
เรื่องนี้บ่ฮู้ดอกแม่น บ่เกี่ยว
เจ้าบ่เฮ็ดสิอันน่ะก็กินยาคุมมาตลอด
อ่ะ
ก็แบบเวลาเราเพาะยังมีลูกแล้วก็ยังแบบ
เออ มันยังมีคือเก่า
ได้เลย ขนาด ขนาดลูกบ่าวลาวนี่เด้อนางแดงเอื้อยนะ
สิบสี่
สิบสี่น้องหากะสามปีสี่ปีเท่านั้น
ห่างกันสิบปี
อืม แบบคุมมาตลอดหั้นนะ บัดอยากได้ลูกบัดนี้มา เฮามาเอาแล้วก็ยังได้เนาะบ่เห็นว่าสิยาก เราสิไปใช้เถานี่หาปลาได้หาเนาะ
บ่
ไม่ไหลปลาแล้วได้หา
เออ
ไม่ไหลปลาได้เล็กๆถังปลาแล้วมันมีกระป๋องนำเด้
โอเค
แตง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 
รอไปฮอดอัน สุขศาลากันเนาะมันเนาะ ต่อไปนี่แหละ
ดีใจอยู่บ่นางแดงข้าวแตง
โดย
อ่าสิได้พาลูกพาเมียไปฉีดยา
รับวัคซีน รักไอ้ยังก็รับไอ้วัคซีนกันโรค
วัคซีนป้องกันโรคเด็กน้อย
เดี๋ยวเขาก็จะให้ไปฉีดทุกเดือนได้ป่านนี้
อ่าบัดแม่ก็ได้ฉีดยาแล้วมันก็มีเหือมีแห้งบัดเนาะ
แม่นก็สิได้แข็งแรงเวลากินหันกินนี่มันก็สิบ่พิษป่านนี้เพราะว่า
เออ เพิ่นก็สิฉีด รักษาแผลให้นำเด้นี่
แม่
แผลก็สิเซาไว
จากยามีแห้งยาบำรุง กันนะเนาะเด็กน้อยมันน่ะเอายาหยอด ให้มันเจ็บแห้ง หากกูจะบ่ให้กินดอก
ยาหยอดหยัง
ยาแก้ปวดนี่ยาปลาร้าเด้ หยอดใส่ปากหน่อยหนึ่งให้มันเจ็บแห้งมันหายเด้ อันนั้นมันคือสามเดือนเนาะ เอาน่ะ โอเคโอเคพี่น้อง ไว้พอกันใหม่คลิปหน้า อยู่ห้องหมอเนาะ
คลิปหน้า
สุขศาลา
สิจบคลิปแล้วซะบ่
ยาวเลยเด้ แต่ว่าสามสิบแล้วปะจ๊ะ
อ้าวพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ